จะกล่าวถึงนครโลมวิสัย ท้าวหัสวิชัยผู้ครองพื้นแผ่นดิน เหล่าไพร่ฟ้าอยู่สุขมีทุกข์กาย มเหสีเกสี เคียงคู่บัลลังก์เจ้า ใครจะมีทายาทสืบสกุล จัดพิธีวิงวอนต่อเทพฟ้า ส่งทายาทมาเกิดแก่สกุลเอ่ย
<laughs> วันนี้แหละข้าจะมาชิงน้ำอมฤตไปจากสวงสวรรค์
หยุดเดี๋ยวนี้นะจันทสูร เราจะไม่ยอมให้เจ้านำน้ำอมฤตออกไปจากสวงสวรรค์เป็นอันขาด
<laughs> นี่เจ้าทำอะไรของเจ้านะจันทาเทวี เจ้าเห็นไหมว่าน้ำอมฤตร่วงไปที่โลกมนุษย์แล้ว จันทาเทวี ถอยไป ข้าจะกำจัดจันทสูรซะ
ระวังตัวด้วยนะท่านสุริยบุตร
เจ้าไม่มีทางทำอะไรข้าได้หรอกเจ้าสุริยะบุตร <laughs> จันทสูร ข้าขอสาปเจ้า ให้เจ้าไม่สามารถสู้ต่อแสงอาทิตย์ได้อีกต่อไป ไม่ เจ้าสุริยะบุตร สักวันข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า จันทาเทวี เจ้าคือผู้ที่ทำน้ำอมฤตตกลงไปยังโลกมนุษย์ เจ้าจะต้องไปอัญเชิญน้ำอมฤตกลับขึ้นมาสู่สวงสวรรค์ เมื่อเจ้าพบมันแล้ว เจ้าจงใช้น้ำอมฤตนั้นทำความดี เมื่อจันทสูรตาย น้ำอมฤตก็จะกลับคืนสู่สวงสวรรค์เอง ส่วนเจ้าสุริยบุตร เจ้ามีหน้าที่ที่จะต้องลงไปปกป้องโลกมนุษย์จากจันทสูร เจ้าจงหาทางกำจัดจันทสูรให้ได้
โอ๊ยเจ็บเหลือเกินทำไมเราเจ็บอย่างนี้ ลูกแม่อย่าทรมานแม่เลยออกมาเถอะนะแม่เจ็บเจียมจะขาดใจ โอ้ พระธิดาโสนน้อยทรงทำอะไรอยู่หรอเพคะ เรากำลังร้อยพวงมาลัยจะเอาไปถวายเสด็จแม่กับเสด็จพ่อพี่นางฟ้ากระปุกว่าสวยไหมจ๊ะ พี่นางฟ้าว่าสวยมากเลยเพคะเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของพระธิดาจะต้องชอบแน่นอนเพคะ
วิจิตรจินดา พ่อขอให้เจ้าเอาชัยชนะจากอสูรร้ายนะลูก เป็นเวลานานที่ข้าบำเพ็ญเพียรพลังมาเพื่อกำจัดเจ้าโดยเฉพาะ สุริยบุตร วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า <laughs>